พลังชาวเน็ตแห่ซัดกลับคนด่ามิลลิ หลังกินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีโชว์ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมกับความเก่งของนักร้องแรปเปอร์สาวไทยวัย สิบเก้า ปี อย่าง มิลลิ ดนุภา คณาธีรกุล ศิลปินเดี่ยวคนแรกจากไทยที่ได้ขึ้นโชว์ในเทศกาลดนตรีระดับโลกที่สหรัฐอเมริกา งาน โคเชล่า Coachella Valley Music and Art Festival และตอนจบของการโชว์ได้กินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์ไปทีหนึ่ง นอกจากทุกๆวงการในไทยต่างชื่นชมเธอ แต่ดันพบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งด่าแรงถึงมิลลิว่า แกขีดล่างก็ไม่รู้เวลาไม่มีมารยาท ข้าวเหนียวมะม่วงสร้างชื่อมานาน จะเสียชื่อก็ตอนนี้แหะ โดยเพจ เฟซบุ๊ก คนแชร์ก็สวย ได้โพสต์ข้อความนี้ลงเพจ ท่ามกลางชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาซัดกลับรัวๆ อย่างเดือดเลยล่ะค่ะ